ก็เวลาแทงดินนะครับ เราก็ พยายาม แทงให้มัน เอียงครับทำเป็นมุมประมาณ 45 องศาครับ เพราะว่าถ้าเราแทงลงไปตรงๆเนี่ย มันจะแทงยากครับ แล้วก็ ความหนาความบางของเนื้อดิน อยู่ที่เราครับ ถ้าแทงหนามากมันก็จะหนักครับ แทงยากก็พยายามแทงให้บางๆครับลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆงัดขึ้นมาแล้วก็ โยนดินทิ้งไปครับ แทงไม่กี่ที น้ำออกมาบานเลยครับ แทงดินแค่ ลึกลงไปแค่ประมาณ ฟุต กว่าๆครับ น้ำเริ่มซึมแล้วสงสัยมันออกมาจากบ่อนี้ บ่อที่ผมขุดไว้ก่อนแล้วหน้านี้ ครับ หลังจากที่ใช้เวลาแทงดินหรือว่าขุดดินมาประมาณ2ชั่วโมงครับ ประมาณ2ชั่วโมง ก็จะได้เนื้องานประมาณนี้ครับ ก็คือลึกน่าจะประมาณสักเมตร เศษๆครับ แล้วก็ยาวสักประมาณ2เมตรนะครับ ก็ ถ้าเป็นรถตักหรือแมคโฮก็คง ได้เป็นไร่ๆครับ ใช้เวลาประมาณนี้ แต่นี่เราใช้แรงคนครับ มันก็ได้แค่นี้ครับ พอแดดเริ่มร้อนเราก็ต้องรีบหยุดครับ เพราะว่า ร่างกายมันจะไม่ไหว เพราะว่าผมเคยเป็น เกือบเป็นลมแดดไว้ทีนึงครับ เพราะว่าประเมินอาการตัวเองไม่ถูกครับ ประเมินร่างกายไม่ถูก ก็ขุดไปถ้าเริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่า ร่างกายมันเริ่มอ่อนล้าครับ แขนขาสั่น แล้วก็เริ่มหายใจทางปากครับ หายใจหอบครับ ร้อนระอุข้างในเหงื่อไม่ออกเงี้ยก็ต้อง รีบหยุดครับ เพราะว่าร่างกายมันใช้พลังงานไปจนหมดครับ เดี๋ยวมันจะหยุดการทำงานมันจะช็อกครับ คือร่างกายมันจะ save ตัวเองก็คือหยุดการทำงานครับ ก็จะหายใจไม่ออกครับ อันตรายครับ อาจเสียชีวิตได้ครับ ถ้าเกิดช่วยไม่ทันหรือว่าเราหยุดไม่ทันนะครับ ก็ต้องรีบเข้าร่มครับ ทำร่างกายให้เย็นครับ ถอดเสื้อผ้า ให้เหงื่อมันออกครับ หาน้ำมาฉีดมาลูบหน้าให้ร่างกายมันเย็นครับ ก็ คงได้ประมาณนี้ครับ เพราะแดดร้อนแล้วก็คงต้องหยุด ถ้าเกิดจะขุดลึกลงไปอีกก็คงต้อง รอวันใหม่ครับ อาศัยว่า ช่วงเวลาแดดร่มลมตกครับ อากาศไม่ร้อนมาก เราก็จะทำงานสบายๆครับ ทีนี้ก็ขุดง่ายนะครับ เพราะว่า น้ำมันเริ่มซึมออกมาแล้ว แต่ว่าก็จะเลอะหน่อยครับ เลอะขี้โคลน ครับจริงๆแล้วมันก็มีบ่อใหญ่อยู่แล้วละครับเป็นบ่อที่อยู่ตรงนี้ครับแต่ว่ามันรกแล้วก็ น้ำมัน มีแต่ ตัวจอกแหนขึ้นครับแล้วก็ มันใช้ร่วมกันหลายคนครับ ก็เขาก็เอา นู่นเอานี่มาทิ้งลงมั่งมันก็เลย น้ำมันก็เลยค่อนข้างจะ มีกลิ่นหน่อย ทีนี้ก็เลย อยากจะกรองน้ำครับให้มันสะอาดขึ้นหน่อย คือน้ำ ในบ่อใหญ่เดิมๆมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ เลยอาศัยว่า มาขุดบ่อข้างๆเนี่ยเพื่อที่จะให้น้ำมันซึมออกมา เอาไว้รดน้ำต้นไม้เอาไว้ใช้อย่างอื่นครับ จะได้สะอาดหน่อยก็ เป็นประมาณนี้ครับ ก็น้ำก็ใสขึ้นครับกลิ่นก็ไม่มีครับ ครับพอเรา ขุดลงไปจน น้ำมันซึมออกมาเต็มแล้วเราก็ ใช้พลั่วเสียบไอ้แทงไม่ค่อยถนัดครับเราก็ต้องใช้มือครับ เดี๋ยวโกยเพราะข้างล่างมันเป็น ดินเหนียวครับ ก็โกยแล้วก็โยนขึ้นมาครับใช้วิธี ใช้ พึ่งตัวเองครับ ใช้อุ้งมือครับโกย
โอเค ลึกไหม
ใช้พลั่วให้ลง
สงสารจะลึกหน่อยนะ เราถึงครึ่งตัว
โอ้ตักไม่ค่อยถนัด
อยู่ด้วย เพื่อนมันใช้มือ
โอ้เป็นเรียนหมดเลย
โอ้ยคือมันเริ่มเลย ว่าไม่รู้ดิ นั่งเลย นั่งกับพื้นเลย
โอ้ โยนไปไกลๆเลย
โอ้โห
โอ้โห กันยน <laughs> ลึกเปล่าตรงนั้น ถึงไหนลงไปยืนที่
ไม่เอาแล้ว ทำอะไรอ่ะ
คิดด้วย
ลงไว้หนามเหรอ ไก่ต้องขออนุญาตแม่อยู่
แกไปขอแม่แกไปบอกแม่ดิ ว่าเราลงไปเชิงสาร เราไปบ่อเชิงสารพุทธน่ะ
ดินเหนียวนะ แล้วการลุกได้ปะ
ดูดูดิ เต็มเลยอะ
กันว่ายน้ำได้ป่ะ
ไว้ได้ปะไว้ได้มึงว่าตรงนี้เลยลึก
ที่พอได้ แล้วก็
แค่ไหนกายไปยืนที่ถึงไหนถึงคอป่ะ ไม่ต้องกลัวจมเดี๋ยวลุงดึงขึ้น แค่นั้นเอง แค่เอวไอ้กาย
โดดขึ้นมา กันหยิบเสื้อให้หน่อยดิเสื้อให้หน่อยดิ
ก็จะมาทำอะไร
ต้องใส่หรอกเดี๋ยวมันเลอะไม่ต้องใส่หรอก
เออมันเจ็บมาก
เฮ้ยเดี๋ยวก็ล้างเอา ไม่ใช่
กายลงมา ดูตรงนี้สีร่มมา ลูกสารตัวนี้ลึกปะ ตรงนี้
ไม่ลึก
กายเดินไปดิ เดินให้กันดู
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ขอแม่มั้ง
เนี่ยถึงเนี่ย
เออ
ถึงกันนะ
เออ
จะไปขอแม่ดิ ตรงนี้สูงหน่อย
อืม
เอ้ย ปวดล้าง น้ำขุ่นหมดเลย สงสารทะเลแม่สงสารไม่น่าสงสาร เหนื่อยขึ้นมาพักแต่
โอ้ย
ข้างล่างข้างล่างของหนูอะ
เออ
ติดดินบนป้นทางนั้นเลยอะ
เออ
ข้างล่างเอาดินบนป้นนะ นอนเลย ว้ายตก ยายก็ขอแม่แล้วสายยังหนูขึ้นก่อนนะ
เออ
ไก่ก็ขอแม่แล้วทอดพระ
ถอดพระด้วย
ทอดพระแล้วทอดเสื้อ
แล้วรองเท้าไว้ไหน
ทอดอยู่ตรงนู้นนี่กอง
ครับสำหรับใครที่ อยากจะ ออกแรงแล้วก็ มีบ่อเล็กๆเป็นส่วนตัวไว้ใช้เอง ก็ลองทำดูครับ
โอ้โห
สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็
เฮ้ยน้ำเย็นว่ะ
จงรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
บ่อใครที่บ่อลุงบ่อส่วนตัว
ก็ส่วนตัว
โอ้โห
ก็ลงมาฟังฉันบอกของหนูเล็กจะตาย มาช่วยพี่ออก
ต้องลูกสาวอะไรลึก แต่นิดเดียวแต่หูเก่า
โกยดินด้วยโกยดินด้วยเออ
ไม่ลึก
อยู่เฮ้ยแค่พี่ได้การพี่รู้สึกว่าพี่ได้ยิน แบบก้อนหนึ่ง แล้วมันก็กำลังแตกดอกหนักมาก
โอ้ก็ยืนจับเล็กก่อนกันที่แกเราไม่เอา
เฮ้ย
ลูกสาวมาทำไม
ติดกล้อง
นี่
นี่ไงไอ้วางก็
หาทำไม